Yeah. Break down, come on.
Hey, uh, come on, Madonna.
ณ โรงเรียน Funny International School เป็นโรงเรียนนานาชาติที่ประกอบไปด้วยนักเรียนจาก ไทย ลาว พม่า เขมร อังกฤษ ญี่ปุ่น จีน และเกาหลี ทุกๆเช้าก่อนเรียน นักเรียนต้องเต้นออกกำลังกาย
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก โบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีด บิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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 
นักเรียนวันนี้มีครูมาใหม่ ชื่อบ่าวกรมาจากลาว นักเรียนอยากเจอหรือยังคะ
อยากเจอค่ะ
ยังลัดถุงมหากรรมฝากหน้าคอย พุ่นละเด้อแม้งานแต่งพุ่นเลอขึ้นว่างานบุญแจกเขา เบิ่งคักคักก่อนหน้าบัดใดคือเป็น ผู้สาวเฮา เขาบ่ได้เสินเฮาเป็นหยังคือหน้า ด้านมา โอ้ ยลี่ให้อยู่ข้างหลักหัวเฮือนงานผู้เฒ่าก็เอิ้นขวัญ เปิดเพลงเสียงดังจนจนเป็นตามมวนหายเป็นหยังเฮาคือห้องให้เจ็บเป็นตา นายมันบ่มวน
สำบายดีนักเรียน ครูชื่อกร ครูจั่งหามาใหม่ ครูหล่อบ่
หล่อหล่อ
มื้อนี้เป็นมื้อแรก จังหาพ้อกัน ครูสิทดสอบภาษาของพวกโต ด้วยคำว่า ฉันหิวข้าว เว้าภาษาแต่ละประเทศ เป็นจั่งใส เริ่มจากประเทศไทย
ฉันหิวข้าว
ต่อไปเป็นประเทศลาว เบิ่งเกาะอีว่าจั่งใส
ข้อยหิวข้าว
ต่อไปพม่า เราเว้าเกาะ
ทำมินเสนเต
ต่อไปเขมร
คมเขียนใบ
ต่อไปฝรั่งสิเว้าจั่งใด
I'm hungry.
ถึงตาญี่ปุ่น ญี่ปุ่นสิเว้าจั่งใด
โกฮานิเตมัส
จีนเดทีเนี้ย
วอเอเซียนซีวีฟาน
สุดท้ายผู้สาวเกาหลี เว้ามาเกาะ
บาอิโมโกซิดา
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do.
หลังจากหมดชั่วโมงครูกร คาบต่อไปเราจะเรียนภาษาอังกฤษ
โอ๊ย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 ครูเข้ามาแล้วพวกเธอคุยอะไรกัน
ก็ผมคิดถึงครูครับ
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ คิดถึงครูแล้วคุยกันเนี่ย ชั่วโมงที่แล้วครูสอนเกี่ยวกับชื่อจังหวัดเป็นภาษาอังกฤษ
ชั่วโมงนี้เป็นประเทศใช่ไหมคะครู
จังหวัดจ้ะ
อ้าว ก็เหมือนเดิมนี่ครับครู
ฮึครั้งที่แล้วครูสอนกี่จังหวัด
สี่สิบห้าจังหวัดครับ
โอ้ยสามจังหวัด ก็เลยต้องสอนต่อเนื่อง ให้ครบ ประเทศไทยมีกี่จังหวัดคะ
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะ
ดูหน้ากระดานนะลูกนะ มีทั้งหมดกี่คำนะ มี
หนึ่ง สอง สาม สี่
ทั้งหมดนี้คือชื่อจังหวัดในประเทศไทย คำแรก พร้อมกันค่ะ
ภูเมจิกซิตี้
จังหวัดอะไรคะ
นี้จังหวัดที่เจ็ดสิบเก้าหรือเปล่า หนูไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
เพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้ว่าประเทศไทยมี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เจ็ดสิบเก้า อะไรล่ะ
ว่านครนายกครับ
ชื่อมันดูยิ่งใหญ่ค่ะ
มันคือจังหวัดอะไรเหรอคะ
ทีละคำ ภูแปลว่าอะไร
สระค่ะ
เมจิกแปลว่า
ปากกา
เธอจะเอาสีแดงหรือสีน้ำเงินล่ะ
หยอกเล่นครับครูมายากล
City ล่ะทุกคน ภูเมจิกซิตี้ ใครพอจะตอบครูได้
จังหวัดอะไร จังหวัดอะไร
ใบ้ให้สกลสกล
สกลนคร
อ่านพร้อมกัน
Dancing Town
ใครจะตอบคะ
มันต้องมีคำว่าเต้น
เพราะ dancing
เออยะลาครับ
สงขลาครับ
ปัตตานีครับ
ทั้งสามคนไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยนะ นี่นี่นี่ใบ้ให้แล้วนะ
ลำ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 บุรีรัมย์
ต้องค่ะ สี่คนนั้นเก็ตไหม
เข้าใจครับ อ่ะ จบแล้ว พวกเราไป
ไปไหนไปไหน
กลับบ้านกลับบ้านสี่โมงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวครู เปิดสมองละตี จังไดก็มาแล้ว แม่บอกให้กลับบ้าน เรียนต่อกับป้ากิมนี่นะ มาโตมา นั่งลง ป้ากิมขา เฝ้าเรียนต่อกับป้ากิมแน่เด้อจ้าทุ่มหนึ่งหนูสิมาฮับ ขอบคุณค่ะ
ละครของลูกเสือ-เนตรนารี กอง เจ็ด จบการแสดงแล้วค่ะ